สวัสดีค่ะ พบกับการเฉลยนะคะ ข้อสอบวิชาฟิสิกส์เพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้ารับการอบรมค่าย1 สอวนนะคะ ปีการศึกษา 2566 นะคะ ข้อสอบชุดนี้นะคะ สอบไปแล้วเนาะเมื่อ 2 ปีก่อนนะคะ 27 สิงหา 2566 ใช้เวลาสอบทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะคะ ในภาคบ่ายของวันอาทิตย์นะคะ โดยข้อสอบปี 66 นะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 28 ข้อด้วยกันนะคะ รวมแล้ว 100 คะแนน โดยที่ 20 ข้อแรกเนี่ย ข้อละ 3 คะแนนนะคะ จะเป็นแบบ 4 ตัวเลือก 4 ตัวเลือก 20 ข้อนะคะ ข้อละ 3 คะแนน ก็คูณกันก็ได้ 60 คะแนนนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 นะคะ จะเป็นแบบเติมเฉพาะคำตอบ 7 ข้อนะคะ ข้อละ 5 คะแนน ก็ 7 5 35 นะคะ part 2 ก็คือ 35 คะแนน ส่วน part ที่ 3 ก็คือเป็นข้อสอบให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ ข้อเดียวแต่ว่า 5 คะแนนนะคะ รวมแล้วก็ 100 คะแนนนะคะ ในส่วนที่เขาให้รายละเอียดมานะคะ ก็คือให้ใช้กฎของคูลอมนะคะ ในรูปของ F เท่ากับ Q1 Q2 ส่วนด้วย 4 พาย epsilon 0 R กำลัง2นะคะ แล้วก็ให้สูตรตรีโกณมาด้วยนะคะ เป็นการช่วยเหลือนักเรียนนะคะ sin A บวกลบ B เท่ากับ sin A cos B บวกลบ cos A sin B นะคะ นักเรียนสามารถที่จะทดตัวเลขนะคะ ในตัวข้อสอบได้ จริงๆแล้วไม่ต้องมีความจำเป็นจะต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เขาไม่อนุญาตให้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็พอสอบเสร็จนะคะ นักเรียนจะต้องส่งทั้งกระดาษคำตอบและกระดาษคำถามนะคะ ทั้งปึกส่งคืนกรรมการคุมสอบทั้งหมดนะคะ โดยที่มูลนิธิสอวนเนี่ยจะมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ข้อสอบภายหลัง แล้วก็เงื่อนไขก็คือการสอบเนี่ย 3 ชั่วโมงก็จริง แต่อย่างน้อยที่สุดนักเรียนจะต้องนั่งในห้องสอบอย่างน้อย 2 ชั่วโมง จึงจะสามารถออกห้องสอบได้นะคะ ที่สำคัญก็คือห้ามนำข้อสอบออกจากห้องสอบนั่นเองนะคะ ตอนที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 วงแหวนมวล M สวมไว้อย่างคลือๆนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ขึ้นลงได้นะคะ รอบเชือกดิ่ง ซึ่งห้อยอยู่นิ่งๆเลยนะคะ M กำลังตกด้วยความเร่ง A แรงเสียดทานที่กระทำต่อ M มีขนาดเท่าไร คำถามคือ แรงเสียดทานที่กระทำต่อ M มีขนาดเท่าไร มีตัวเลือกนะคะ 4 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ โอเค เหตุการณ์นี้นะคะก็มีมวลแล้วก็มีความเร่งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลานักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ ให้นักเรียนเขียน แรงที่กระทำกับ มวลก้อนนี้ก่อนนะคะ เขาเรียกว่าการเขียน free body diagram นะคะ หรือว่าตัวย่อก็คือ FBD free body diagram แรงที่กระทำกับมวลนะคะ มีแรงอะไรบ้างล่ะ เมื่อมีมวลใช่ไหม ก็จะมีแรง mg mg นอกจากนั้นก็จะมีแรงเสียดทานนะคะ ระหว่าง ตัวเชือกกับมวล m นี้นะคะ ก็จะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ลงแรงเสียดทานก็เคลื่อนที่ขึ้นนะคะ แรงเสียดทานตัวแปร F เล็กตรงนี้นะคะ การที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ก็จะหนีไม่พ้นกฎของนิวตันใช่ไหมลูก กฎข้อ 2 ของนิวตัน จาก กฎข้อที่2กฎข้อ 2 ของนิวตัน เราก็จะได้ว่า ซิกมา F เท่ากับ ma จริงไหม แรงทั้งหมดที่มากระทำกับวัตถุมีแรงอะไรบ้างคะ แรงในที่นี้ก็มี 2 แรงเนาะ mg แล้วก็แรงเสียดทาน F เล็กนะคะ โดยที่ทิศการเคลื่อนที่มีทิศลง ดังนั้น mg ชนะแรงเสียดทานก็จะเป็น mg ตั้งนะคะ ลบด้วย แรง F เล็ก แรงเสียดทาน เท่ากับ ma จากนั้นนะคะ นักเรียนลองย้ายข้างสมการค่ะ เพื่อหาแรงเสียดทานตัวแปร F เล็ก ก็จะได้ว่า ถ้าเราย้ายข้างสมการอย่างง่ายๆก็ F เล็กใช่ไหม ย้ายมาฝั่งนี้เป็นบวก F เล็กก็เท่ากับ mg ลบ ma สิ่งที่เราต้องการหาเปลี่ยนมาอยู่ด้านซ้ายดีกว่านะคะ เพื่อความดูดี m g ลบ a เท่านี้เราก็จะได้ แรงเสียดทานแล้วนะคะ ว่ามีค่าเท่ากับ m คูณกับวงเล็บ g ลบ a ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ตัวเลือกที่ 4 นั่นเอง